เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เสาวัดกุดเวียนครับ นี่ เป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงปู่เสาวัดกุดเวียน เหรียญนี้เป็นเนื้ออาบาก้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ เนื้ออาบาก้านะครับ หลวงปู่เสาวัดกุดเวียนโคราชนะครับ อืม เหรียญนี้จะมีสองเนื้อนะครับ มีเนื้ออาบาก้าและเนื้อทองแดงนะครับ พระเล่นหากันหลักพันนะครับ ดูนะครับ รอยเจาะปินๆอย่างนี้เลยนะครับ ของแท้นะครับ จดจำบาทเหรียญนี่นะครับ เห็นไหมครับ บาทเหรียญนะครับ บาทเหรียญจะเป็นขยักแบบนี้เลยนะครับ ทุกเหรียญนะครับ บาทเหรียญนะครับ จะเป็นขยักนะครับ บาทเหรียญฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นขยักลงไปนะครับ นี่ ถ้าเป็นขยักแบบนี้แท้เลยนะครับ เหรียญนี้อาปาก้านะครับ เนื้ออาปาก้านะครับ เล่นหากันหลักพันนะครับ ภาพสภาพนี้ก็สตาร์ทให้หนึ่งพันนะครับ ใครมีก็ลองส่งมาขายได้นะครับ